นี่ครับ เขาโดนฉีดแล้ว
ตั้งแต่ตอนแรกนี้จังหวะเขา ว่าก็เลย มืออ่อนอ่ะ ค่ะ
ฉีดใกล้ๆครับ จุกหมาจุกหมา อันนี้หมาใกล้โดนฉีดเยอะ
โดนเลยยะ
ฉีดก็มาจามเข็มนะครับเมื่อกี้ตรงนู้น แต่ตอนนี้ฉีดไม่ได้ครับไม่มีเส้นเลือดครับ
แม่มืออ่อนอยู่แล้วแม่บอกให้แม่มืออ่อน
หูก็ไปเข็ม <laughs> เข็มเข็มมาก กระทูกระทู
เป็นลมไหม ไม่ ดมได้
คิงเนอะเหนียว หิงกาคิงชอโมเชย
ขอบคุณมาก
ค่ะต้องผลตามไปนั้นนะ
แล้วเขาไม่ตรวจเยี่ยวเหรอคะ
มีกระป๋องฉี่ไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าหมอเคยไปหาหมอที่คลินิกแล้วแกบอกว่าให้ลองมาเช็คไตเพราะว่าความดันขึ้น200ค่ะ
เจ็บไหม
อ๋อ หมอสั่งแค่นี้มาหนูยังไม่รู้ต้องตามหมอไปฉี่
อ๋ออ๋อค่ะ อ๋อค่ะไม่
เมาเลือดไหมครับ
ได้
ครับแค่นี้ครับ
อายะ